สวัสดีค่ะ นี่นะคะจากช่อง Ni Nin in Myanmar นินินเชียงตุงค่ะ วันนี้เราออกจากเมืองย่างกุ้งตอนหกโมงเช้าค่ะ ข้ามไปยินหนองตาตาหรือสะพานปุเรงนองสองเพื่อที่จะไปมณฑลอิรวดีนั่นเองค่ะ แน่นอนว่าแม่น้ำอิรวดีหลายท่านรู้จักนะคะ เพราะว่าอยู่ในเพลงเนาะฟ้ารุ่มอิรวดีนั่นเองนะคะ แล้วก็มีเมืองพระสิมเป็นเมืองหลวงของมณฑลอิรวดีค่ะ นี่เราออกจากเขตเมืองย่างกุ้งมณฑลย่างกุ้งละนะคะกำลังจะเข้าสู่เขตเอยาวดีดังเตดาจีหรือมณฑลอิรวดีนั่นเองค่ะ เป็นมณฑลที่ปลูกข้าวใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดในประเทศเมียนมาค่ะ แล้วก็มีกุ้งแห้งปลาแห้งอย่างนี้เยอะสุดเลย เพราะว่ามณฑลอิรวดีอยู่ติดกับชายทะเล และก็ติดกับรัฐยักษ์ไข่มณฑลหงสา และก็มณฑลย่างกุ้งนั่นเองค่ะ
กูนำน้องมันก่อนละมาแผวเขานำน้องมันแผวอ่ะ
อืม
กลาง
มณฑลอิรวดีมีแม่น้ำเยอะมาก แล้วก็ต้องข้ามสะพานบ่อยมากเลยค่ะ จุดมุ่งหมายของเราทริปนี้นะคะ เราจะไปทะเลหงุยสองค่ะ ประมาณแปดโมงกว่าๆเราแวะกินข้าวเช้าก่อนค่ะ
แม่เท่าอ้อ เมื่อยไหม
โอ้น้อยใส่
ไหนกันเนอะ ลงกลางมาอโลโล เออเออ ใจอ่ะ กำลังสั่งปันเนื้อหมูอบ เอาเนื้อหมูอบเหรอ เออเออกำลังสั่งปัน มิงกะลาปา อันนี้คือมงหินคาแน่เลยอ่ะนี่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  อันนี้ขนมพม่ามงหินคาขนมเส้นจะไหน ขนมหม้อแกงอ่ะอะหอม ขนมหม้อแกง นี่ไง
ตอนเราไปถึงแปดโมงครึ่งเกือบเกือบเก้าโมงเนี่ยเขาจะเก็บ breakfast อาหารเช้าที่เขาขายอย่างเช่นมงหินคายำนิ้วคลุกข้าวผัดแล้วนะคะ แล้วเขาก็จะขายเป็นกับข้าวทั้งวันแทนค่ะ
อะหอมมา มันมีน้ำมันหนังอ่ะ เนื้อวัวเนื้อหมู
ตอนไปถึงข้าวผัดก็เหลือแค่จานเดียวนะคะ สั่งให้คุณยายนี่ก็กินม่งฮินคา ส่วนเนเนก็สั่งเป็นปลาท่องโกกับชานมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะส่วนคุณอาของนี่กินกับข้าวค่ะ ข้าวสวยกับเนื้อหมูอุบนะคะ เนื้อหมูอุบก็คือหมูฮังเลนั่นเองค่ะอ๋อเนเนสั่งเป็นซามูซ่านะคะ ปลาท่องโกไม่มีเนาะ แล้วก็เป็นชานมค่ะหลังจากกินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่งรถต่อนะคะ พระพุทธรูปข้างทางแบบสวยงามมากเลยค่ะ สาธุเนาะ ก็ระหว่างทางไปเมืองพระสิมนะคะ คืออยู่ในเขตอิรวดีละ เราจะผ่านเมืองพระสิมซึ่งเป็นเมืองหลวงของมณฑลอิรวดีนะคะ ก็จะมีทอเกตที่เก็บเงินค่าผ่านทางรถแบบเยอะมากเลยค่ะพอๆกับที่เรานั่งรถจากเชียงตุงมาย่างกุ้งแหละเก็บเยอะแบบนั้นเลย พี่เขาก็มาขายรากตาลต้มนะคะ แต่เรากินไม่เป็นกันเนาะ ก็เลยไม่ได้ซื้ออุดหนุนค่ะ ซึ่งในมณฑลอิรวดีเนี่ยต้นตาลก็เยอะมาก ไม้สักก็เยอะมาก ต้นตาลสำหรับคนพม่าเนี่ยคือจะกินตั้งแต่ยันลูกยันรากเลยนะคะ แล้วก็ใช้ใบแบบสร้างเป็นหลังคาต้นก็ทำเป็นรั้วบ้านเป็นอะไร คือใช้ทุกอย่างอะเนาะ ที่ผู้การนี่ถ้าใครมีต้นตาลเยอะๆสมัยก่อนนี่คือเศรษฐีนะคะ สองข้างทางต้นไม้สักก็จะเยอะมากเลยค่ะ มณฑลอิรวดีนะคะประชาชนที่อยู่เยอะสุดก็คือชาวพม่าค่ะหนึ่งรองลงมาก็จะเป็นกะเหรี่ยงค่ะ แล้วก็มีมอญมีอินเดีย แล้วก็มีจีนก็เยอะค่ะ จีนที่ล่องเรือสำเภาจากทางเมืองจีนแผ่นดินใหญ่ แล้วก็มาแวะหยุดอยู่ที่เมืองพาสิมก็เยอะค่ะ แล้วก็เลยไปทางประเทศไทยก็เยอะเนาะ คือสมัยก่อนคนจีนสมัยก่อนที่เขาหนีสงครามกันนะคะแต่ถ้าดูประวัติก็คือมณฑลอิรวดีพาสิมเนี่ยก็จะเป็นที่อยู่ของพี่น้องชาวมอญรามัญสมัยก่อนค่ะทุ่งไร่นานี่สุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ แล้วก็สองข้างทางก็จะมีต้นตาลเนาะก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งค่ะ แต่หลังจากที่เราผ่านเมืองพระสิมแล้วกำลังจะไปที่งวยซองนี่ถนนแคบ แล้วก็ขึ้นภูเขาลงภูเขาขดเคี้ยวเลี้ยวเป็นไส้อั่วเลยค่ะแต่ว่าไม่ได้เลี้ยวแบบยาวๆนะคะ โค้งแบบสั้นๆนิดเดียวเอง ไม่ได้เหมือนทางไปลัดฉานตะวันออกที่แบบโค้งยาวๆแล้วโค้งตลอดทางไม่ใช่ค่ะก็พอเรามาถึงป้ายที่ Welcome to งวยซอง คุณยายก็ไม่ยอมค่ะ ลงไปถ่ายรูปก่อน
เออ
ไทยอ่ะ
มันไหลสองพายแก้เท้า
อ่ะฟังอะไรยังไงสองพันเลยเอออันไหนสองพันก็ไม่ ไรอะไรอะ เออเออโอเค แม่ว่าอยู่จำจำไหน
ชุดนอนใส่ชุดนอนอย่างเงี้ยเลย
ไหนอะ โอเคหนึ่งสองสามมาจำได้ยิน และ หนึ่งสองสาม
ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็เข้าเมืองมา เป็นเมืองหงวยส่อง เป็นเมืองชายทะเลเล็กๆที่อยู่ริมหาดหงวยส่องนะคะ ก็มาถึงเนี่ยเที่ยงครึ่งพอดีค่ะ แวะหากินข้าวกันก่อนเนาะ ก็ขับรถดูตรงตลาดของเขาเนี่ยค่ะ ตลอดสองเส้นทางเลย ร้านอาหารเยอะมาก แล้วก็มีร้านขายของฝากอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าร้านอาหารน่ะคือแบบไม่มีคนนั่งกินเลยค่ะ แบบมีประมาณ สามสิบสี่สิบ ร้านนะคะ มีคนนั่งกินแค่หนึ่งคนสองคนอย่างเงี้ยเนาะ เราก็ขับวนไปวนมาจนสุดร้านอาหารเลยนะคะ สุดท้ายมาเจอร้านกับข้าวพม่าอีกแล้วนะคะ แล้วคนเต็มด้วยไงร้านนี้ก็เลยบอกคุณยายว่าเออมันน่าจะอร่อยหรือเปล่า งั้นเดี๋ยวเรากินอันนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวอาหารทะเลหรืออะไรเราค่อยไปกินที่โรงแรม แล้วก็ไปกินที่ย่างกุ้งละกัน เพราะว่าที่ย่างกุ้งร้านซีฟู้ดแบบชื่อเสียงดังๆอย่างนี้ก็มีเยอะ เพราะงุยส่องคือเราเราไม่คุ้นชินไงเนาะ เราขับไปดูแล้ว สามสิบสี่สิบ ร้านนี่คือแทบจะไม่มีคนเลยถ้าออกจากเขตเมืองย่างกุ้งแล้วเนี่ย ร้านอาหารส่วนมากนะคะ ก็จะเป็นร้านกับข้าวพม่า จนคุณอาแบบไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยเนาะ ไปที่ร้านอาหารพม่ากับข้าวพม่าทีไรก็เนื้ออุบตลอดเนาะ
กินกุ้งอ่ะกุ้งอาหวานรู้เหรอ
เอาร้านนี้มีให้เลือกเยอะค่ะ มีทั้งกุ้งปลาหมึก แล้วก็มีผัดพริกขิง มีไก่ มีหมู มีแพะ มีวัว คือมีเนื้อเนาะ คือมีทุกอย่าง มีปลานะ ปลาแก้มแดงด้วยนะคะ ปลาทะเลเนาะ
นั่งยังอิ่มกี่มัว เออมาทำไมอีมา มาไก่ให้บ้านครึ่ง
คุณอาบอกกับข้าวพม่าติดกันสามมื้อคือไม่ไหวแล้วนะคะ <laughs> คุณอาก็เดี๋ยวน่าจะไปหาซื้อมาม่ากิน แล้วก็สั่งกุ้งหมูฮังเล แล้วก็ปลาหมึกนะคะ แล้วก็ไก่ด้วยเนาะ แต่มันเผ็ดทุกอย่างเลยกินไม่ได้ สุดท้ายก็ต้องสั่งไข่เจียวมากินกันค่ะ ก็ร้านนี้คนเยอะก็เลยมานั่งเพราะแบบหลายร้านที่เราผ่านมาคือไม่มีคนสักคนนึงก็เลยแบบเอ๊ะไม่อร่อยหรือเปล่าอย่างเงี้ยเนาะ ก็เลยไม่กล้าเข้าไปนั่งกันค่ะก็คลิปนี้ลาแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง Ni Nin in Myanmar นินินเชียงตุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ